สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชมเราจะมานำเสนอสูตร 2 ตัวล่างระยะสั้นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ สูตรนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ 16 ธันวาคม 2566 เนาะ สูตรนี้ก็เข้ามาทั้งหมด 2 งวดเนาะอันนี้ก็จะ สั้นจริงๆนะเดี๋ยวก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปดูสูตรเดี๋ยว มาดูคำเตือนของทางช่องก่อน คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงสูตร คำนวณเท่านั้นสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย เดี๋ยวมาดูกันเลยสำหรับสูตรนี้ 2 ตัวล่างระยะสั้น งวดที่ 1 ก็เริ่มใช้ตั้งแต่ 16 ธันวา66 เนาะ ผลรางวัล 2 ตัวล่างออกที่ 85 ก็ สูตรของเราก็เข้าที่เลข 8 แล้วก็เลข 5 เข้า 85 ตรงนี้ ก็เข้ามาเป็นงวดที่ 1 ส่วนงวดที่ 2 ออกที่ 89 ก็เข้าที่ สูตรที่ 1 คือเลข 9 สูตรที่ 2 คือเลข 8 อันนี้ก็จะเข้าเป็นตัวกลับ ก็เข้ามาเป็นสูตรที่ 2เดี๋ยวสูตรวิธีทำ สำหรับสูตรนี้ เราจะใช้ตำแหน่งหลักร้อย 1 ครั้งบวกด้วยหลัก10บน1ครั้ง บวกด้วยหลัก10ล่าง1ครั้งแล้วก็บวกด้วยค่าคงที่1อันนี้ก็จะ5บวก4ได้9 9บวก1เป็น10 10บวกด้วย8ก็เป็น18ก็จะเป็น8แล้วก็นับลดแต้มไป อีก2แต้มก็จะเป็น8 7 6สำหรับสูตรนี้ก็ได้ที่เลข8เลข7แล้วก็เลข6เนาะ ก็ จะมาลงไว้ตรงนี้สำหรับ งวดที่3ประจำวันที่17 สูตรที่ 1 ทำได้ 8 7 6 ต่อไปเดี๋ยวมาดูสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 ใช้ตำแหน่งหลักหน่วยตัวเดียว บวกด้วยค่าคงที่ 3 9 บวก 3 ก็จะได้ 12 ก็จะเป็น 2 2 บวกด้วยค่าคงที่อีก 1 ก็จะเป็น 3 ดังนั้นในสูตรนี้ก็จะได้เลข 2 แล้วก็เลข 3 สูตรที่ 2 ก็ได้ 2 3 ก็ถ้าจับคู่ จับคู่ก็จะเป็น 82 83 72 73 62 แล้วก็ 63 ก็ทั้งหมด 6 คู่เนาะ ให้ไปกลับด้วยสำหรับในสูตรนี้ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าในสูตรนี้จะไปต่อเป็นงวดที่ 3 หรือไม่ อันนี้ก็เป็นสูตรระยะสั้นเนาะ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ ถ้าท่านไหนดูแล้วชื่นชอบก็ค่อยนำไปเสี่ยงโชค แต่ถ้าท่านไหนดูแล้วคิดว่าไม่ชอบหรือว่าดูว่าสั้นเกินไปมีความเสี่ยงเยอะเนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็สุดท้ายนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ